เมื่อวานค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรกับ ต้นไม้ นะครับต้นนี้นะครับที่หล่นไปเมื่อวานร่วงเพราะว่าลมพัดนะครับต้นนี้เป็นกำยานอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อกำยาน บอสเวเลียปาโบเวนาเป็นลูกผสม กับกำยานนานานะครับบอสเวเลียเอ็กนานา นะครับก็คือปาโบเวนาผสม ดอก ผสมแบบดอกก็คือเอาดอกไปเขี่ยเกสรใส่ ปาโบเวนาแล้วก็ให้ เป็นให้แล้วเกิดมาเป็นเม็ดแล้วก็เอามาเพาะต่อเป็นต้นนี้นะครับก็คือกำยานลูกผสมซึ่งมีกลิ่นหอมจริงๆแล้วปาโบเวนาก็คือต้นใหญ่ต้นสูงต้นชะลูดเลยนะ สูงเดี่ยวชะลูด แล้ว กิ่งก็มีบ้างแต่ไม่เยอะมากมายเท่าไหร่ไม่เหมือนแบบนี้นะคราวนี้พอไปผสมกับนานาเป็นกำยานแคระนะครับกำยานแคระเป็น ตัวต้นเตี้ยแล้วก็ แกรก แกรกอยู่ข้างล่างเลยก็คือแบบไม่โตมากอ่ะก็คืออยู่ประมาณสักสูงประมาณเมตรกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ ในสภาพแวดล้อมเดิมที่เขาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดในสภาพแวดล้อมในประเทศไทยก็คือมีสูงใหญ่ด้วยนะครับ พอมันผสมกันมันก็เลยกลายเป็นมีกิ่งเยอะ แล้วก็พอมีกิ่งเยอะปุ๊บดอกมันก็สวย ลุงไม่อยากจะตอนมันออกไปอีกแล้วก็คืออยากจะเลี้ยงมันให้มันโตแล้วคราวนี้ พอมันโตให้มันโตตรงนี้นะแล้วก็พอคราวนี้เมื่อวานเนี่ย ลมแรงมากนะลมแรงมากแล้วก็ด้วยความที่ว่ากระถางตัวนี้มันมีวัสดุปลูกที่เป็นหินภูเขาไฟ เดิมนะครับเพราะว่า ลุงยกมาจากบ้านที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย ก็เลยกลายเป็นว่าลมพัดล้มคว่ำไปเลยเมื่อวานนี้ ก็คือวันละครั้งอ่ะจะเจอว่าลมพัดคว่ำวันละครั้งนะก็เลยแบบ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ดีกว่าก็เลยเติมดินเข้าไปแล้วก็ เคลียร์รากใหม่นะครับแล้วก็ ตั้งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใช้ภาชนะเดิมใช้ภาชนะปลูกแบบเดิมนะครับ ลุงจะย้ายไม้พวกนี้ไปไว้อีกที่หนึ่งที่ทำแปลงเป็นแปลงไม้ยางหอมที่เป็นต้นแบบนะครับ เพื่อที่จะ คอลเลกสายพันธุ์ทุกตัวไว้ในที่เดียวเพื่อไม่ต้องเดินไปในสวนในแปลงใหญ่ เราก็จะได้เห็นว่าเนี่ย แปลงเนี่ยเป็นกำยานที่รวมอยู่ตรงนี้นะใบมันเป็นอย่างนี้นะพอเราเดินไปในสวนเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่ไง ต้นมันอยู่ตรงนี้ต้นใหญ่มันเราจะทำต้นเล็กไว้เพื่อที่จะใส่กระถางรุ่นนี้เอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัดมาจากบ้านนะครับไอ้ต้นนี้นะ ต้นนี้เป็นมดยอบนะครับเป็นมดยอบอีกชนิดหนึ่ง ตัดมาจากบ้านเพราะต้นใหญ่มากเลยอยู่หน้าบ้านแล้วมันรกมากแล้วก็หนามมันก็เยอะแล้วก็ ก็คือเพื่อนบ้านก็จะบ่นๆบ้างแหละว่ามันมีหนามอะไรเงี้ยนะ ก็เลยตัดมามันไม่ได้สวยงามอะไร สำหรับคนมองว่ามันไม่สวยมันก็คือมันไม่สวยแล้วคนมองสวยมันก็คือสวยนะครับนี่ก็เลย พอตัดมานี่มันพอลุงชำไว้มันก็เริ่มแตกยอด ออกมาบ้างแล้วนะ อีกตัวนี้ก็คือเป็น Boswellia saga ผสมลูกผสมเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะผสมกับ Dioscoreides นะมีกลิ่นหอมมากครับต้นใบของต้นนี้กลิ่นหอม เป็นซาก้าผสม Dioscoreides เป็นกำยานชนิดแรกของโลกผสมกับกำยานอีกชนิดหนึ่งที่ มีความกึ่งความหอมที่ใบแล้วก็ใบสีฟ้า พอมันออกมามันก็เลยกลายเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เลย โอเคดูงดงามดูสวยหน่อยนะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Commiphora นะครับเป็นมดยอบเหมือนกัน มันก็จะมีแบบสมุนไพรไทยที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ลุงเคยเล่าแล้วเมื่อก่อนนั้นนะครับประมาณต้นปีว่านี่คือต้น Boswellia S. pinifolia ต้นแรกของลุงที่มันรอดมาจากการซื้อมา ซื้อ3ต้นนะ แค่ไม่ขีดนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงแล้วก็โตได้ขนาดนี้นะ อันนี้คือโซนที่ลุง เปลี่ยนกระถางใหม่ ไม่ใช่เปลี่ยนกระถางใหม่บางต้นก็เปลี่ยนกระถางใหม่บางต้นก็เอา ขุยมะพร้าวใส่เพื่อเก็บความชื้นในดินนะครับเพราะว่าด้านล่างมันเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็เป็นถ่านนะครับเป็น charcoal ฉะนั้น พอเลี้ยงไปนานๆปุ๊บ charcoal มันก็จะคายน้ำถ้าเกิดเราเปิดด้านบนไว้นะแล้วมันจะคายน้ำพอมันคายน้ำปุ๊บมันแห้งมันทำให้ต้นไม้วูบในบางวันที่ โทษทีบางวันที่ร้อนแรงบางวันที่อากาศร้อนแรงเราก็เลย หน้าแล้งเนี่ย นี่ก็จะเข้าแล้งแล้วหน้าหนาวแล้วจะเข้าแล้งนะครับเราก็จะ เอาขุยมะพร้าวคลุมด้านบนไว้เพื่อไม่ให้น้ำระเหยออกจากชาโคแล้วก็หินภูเขาไฟ นี่คือ ต้นมดยอบอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่คือ Commiphora monstera ซึ่งสวยมากนะสวยมากแล้วก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะมันจะเป็นซิกแซกซิกแซกโค้งงอโค้งงอ นะฮะตรงโซนพุ่มอันนี้เป็นต้นแบบเอาไว้ให้ชมกันถ้าใครได้มาสวนลุงก็จะได้ชมตัวนี้เต็มๆว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ดูนะครับมันสวยอย่างนี้แล้วก็บอสวเลียนี่เป็น มดยอบอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน มดยอบอีกตัวหนึ่งเหมือนกันก็ตัวนี้มดจากโซมาเลียนะจากโซมาเลีย ครัว KUA ครัว นะฮะมดยอบจากครัวจริงๆแล้วต้นนี้มันไม่โตมานานแล้วลุงก็เลยบอกว่า แล้วว่านหางจระเข้ขึ้นครอบมันเต็มไปหมดเลยแล้วคราวนี้ลุงก็เลยว่า ถ้าอยู่แบบนี้มันจะไม่แตกยอดแน่เลยเพราะมันอยู่สภาพนี้มานานมากเลยนะนี่นะ นานมากมันก็ไม่แตกยอดไม่อะไรไม่เติบโต นะเราต้องเปลี่ยนดินแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนดินใหม่ นะครับเปลี่ยนดินใหม่แล้วก็เอาว่านหางจระเข้ออกเพื่อไปปลูกที่อื่นอย่างที่เห็นกระถางตรงนู้นนะครับคือว่านหางจระเข้ที่ลุงใส่ไว้แล้ว อันนี้เป็นกระบองเพชรที่น้อง น้องเขาบริจาคมานะฮะนี่ส่งมาให้แล้วก็ปลูกนานมากบางทีมันก็ชื้นมันก็หักไป นี่นะฮะบางชื้นดินชื้นมันก็หักไป นี่คือพริกแล้วก็ข้างในเป็นบอสเวเรียนานาบอสเวเรียแคระเดี๋ยวลุงคงต้องจัดการพริกออกแล้วว่า เพื่อที่จะเคลียร์ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ต่อ ก็คือตรงนี้ก็อีกโซนหนึ่ง ที่เหมือนกันนะครับก็คือเปลี่ยนดินแต่ว่าโซนนี้จะเอา เปลี่ยนดินด้วยแล้วก็บางทีเคลียร์กระถางด้วยแล้วก็เอา ว่านหางจระเข้มาปลูก ลักษณะก็คือเวลาเราเปลี่ยนดินนะมันก็จะแห้งเหี่ยวไปบ้างใบมันจะยุบไป แต่อีกไม่นานนะครับมันก็จะเกิดมาใหม่มันจะมาใหม่ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้เป็นกำยานลูกผสม นะใบหอมเหมือนกันแต่ว่า ไม่เป็นไรลุงไม่มีเวลาที่จะทำนี่คือเริ่มมาแล้วนะ นี่เริ่มมาแล้วที่ยอดเขานะ โอเค อันนี้เป็นบูราตา บูราตาหอมมากซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับบอสเวเลซาก้าเลยนะคือใบมันลักษณะใบก็จะคล้ายๆกันออกแนวแบบเดียวกัน แต่ที่กระโดดหนีไปไกลเลยก็คือไดโอสโคไลดิสตัวนี้ใบยังแห้งนะครับยังไม่ได้ฟื้น นะยังไม่ฟื้นก็อยู่ในลักษณะที่เตรียมตัวจะฟื้นอยู่เหมือนกันจะ launch นะจะ launch อีกตัวหนึ่งก็คือ Boswellia elongata นะ ตัวนี้เป็น elongata เป็นกำยานหวานอีกเช่นกันแต่ว่าใบจะรียาวแบบนี้นะมันจะมีใบดำใบเขียว ซึ่งตอนแรกก็มาอยู่กับลุงก็ลักษณะใบมันก็ดำแต่พออยู่นานๆไปพอมันโตมันแก่อายุมากมันก็กลายเป็นใบสีเขียว แต่ก็ยังความสวยไว้อยู่นะครับ สวยแบบแปลกตานะฮะไม้ตัวนี้ กลิ่นหอมเนี่ยถ้าเกิดว่าแผล ได้แผลเมื่อไหร่มันก็จะมีกลิ่นหอมชุยออกมาเลย ตัวนี้เอามาจากบ้าน นานมากไม่ฟื้นนะ ลุงก็เลยรื้อดูที่โคนกระถาง ที่โคนต้น ปรากฏว่าเน่า แล้วคราวนี้ลุงก็เลยคิดว่าถ้าเน่าแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะเอารากนั้นฟื้นกลับคืนมาได้หรือเปล่า วิธีการก็คือตอนก่อน ตอนพวกนี้ถ้าออกรากมาเราก็ได้เอาพวกนี้ไปชำต่อเราก็จะได้จำนวนเพิ่มแล้วก็จะ ให้ต้นมันโตต่อไปไม่มีปัญหา ตัวนี้เป็นบุษรา อีพินหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว discolor หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือดูป้ายสิ บุษราไลเวียไม่น่าจะใช่ Commiphora ไซเวียไลเวียไม่รู้เหมือนกันแต่จำไม่ผิดแต่ก็คือป้ายก็ติดไลเวียแต่ไม่ก็ไม่น่าใช่ ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกันอีกชนิดหนึ่งที่ลุงเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปใบมันก็จะแบบนี้ นี่ไม่ใช่เพราะเกิดเพราะว่าอย่างอื่นนะครับเกิดเพราะว่า ลุงเปลี่ยนกระถางมันก็เลย บูบไป อาการเหมือนกับจะมีดอก ตัวนี้เป็นกำยานลูกผสมบอสเวเลีย เนกเลกต้า ผสมกับเอสเพนิโฟเลีย น่าจะมีดอก นะครับ นี่น่าจะมีดอกแล้ว เนี่ยครับยอดจะออกสีแดงๆชมพูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลุงก็ปลูกมะเขือเทศ แล้วก็ ว่านหางจระเข้เอาไว้ใน ต้นด้วย นี่คือรอให้เขากลับฟื้นคืนมาเต็ม 100% พอรอฟื้นเต็ม 100% เราถึงจะได้ยกไปเพื่อที่จะ ไปจัดโซนให้เขาอยู่อีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ยังเลี้ยงอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้วันนี้พามาชมนะ พามาชม เดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์กองไม้ตัวนี้ออกเพื่อทำเป็นสวนหย่อม ไม่ใช่สวนหย่อมสิ เป็นสวนกำยานต้นแบบที่จะต้องมีแท็กทุกต้น แล้วก็มี label มีQR code เพื่อสแกนเข้าไปอ่านรายละเอียดเพื่อที่จะได้ศึกษา เรียนรู้กันนะครับ อันนี้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านบ้านเรา น่าจะผักชีช้างนะครับ นะผักชีช้างโตไวมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยเหมือนกันสวนลุงชอบอะไรที่มันมีกลิ่นหอมนะครับ เป็น aromatherapy เป็น essential oil ได้อะไรเงี้ย ก็ ให้ชมให้ดูพาเที่ยวกันประมาณนี้ ดูสิครับว่าต้นมันก็ สูงใหญ่เหมือนกันนะ ก็ประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงขอ อัปโหลดคลิปตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน แล้ววันไหนว่างๆ ลุงก็จะได้มาอัปเดตกันว่า ลุงทำอะไรไปถึงไหนแล้ว แปลงตรงนี้จะเป็นแปลง เดี๋ยวจะตัดหญ้ากันอีกทีนะครับ เนี่ยนะ แล้วตัดหญ้าแล้วก็เคลียร์กองไม้ออก แล้วก็จะวาง layout แปลนนี่ก็คือแปลง100 ตารางวา100 ตารางวาเนาะเพื่อที่จะทำเป็น ต้นแบบ ให้วางไม้ยางหอม แล้วก็ คอลเลกชันไว้ให้ชมกันว่า ตรงเนี้ยมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ชมว่าเวลาบ้าง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เดินไปที่สวนใหญ่แปลงใหญ่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ แล้วก็จะได้ชมกันเดินชมกันได้สบาย โอเคนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ แชร์ไปให้ความรู้กับคนอื่นๆ เผื่อมีคนสนใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ จะได้ ตามคลิปใหม่ ๆ ที่ลุงกำลังจะอัปเดตต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ